ฉันกลับมาจากที่ทำงาน เพื่อมาช่วยอาบีซ้อมละคร แต่เธอกลับเริ่มดราม่าซะเอง นี่เห็นฉันเป็นโจ๊กเกอร์หรือไงเธอถึงหัวเราะอยู่ได้อะทำไม
เดี๋ยวก่อน สิ่งที่เธอพูดน่ะมันทำให้ฉันนึกไอเดียดีๆขึ้นมา นี่ถามหน่อยสิ เธอเคยแสดงละครที่โรงเรียนหรือว่ามหาลัยหรือเปล่าน่ะ
อืม
จริงเหรอ ฉันคิดว่าเธอแสดงไม่เป็นซะอีก เออ เออเออไม่เออฉันก็เห็นเธอเต้นรำมาก่อน เธอก็เต้นรำเก่งดีนะ
แล้วไอ้การเต้นรำของฉันเนี่ยมันเกี่ยวกับการแสดงตรงไหนล่ะฮะว่าไง ล้อกันเล่นอีกแล้วเหรอ
อย่าโมโหสิใจเย็นอย่าขึ้นเสียง ฉันบอกเธอ ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพของเธอยังไงล่ะ เธออยากจะเห็นอาบีมีความสุขใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น เธอทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกัน ฮัลโหล
นี่ฉันอยากคุยด้วยหน่อย เรื่องพ่อ
เออราชฉันไม่มีเวลาน่ะเออวันนี้วิครานอยู่บ้าน บอกมาว่าเธอน่ะเตรียมการเอาไว้หรือยัง เธอจองตั๋วเอาไว้วันไหน เหลือเวลาอีกแค่เก้าวันนะ
ฉันอยากคุยกับเธอเรื่องพ่อนะเรื่องสุขภาพของเขา
ฉันรู้ว่าเขาไม่สบาย ฉันก็ห่วงเขาเหมือนกัน แต่ฉันห่วงเรื่องการหลบหนีของเรามากกว่า และฉันหวังว่า เธอจะไม่เอาเรื่องสุขภาพของพ่อมาเป็นข้ออ้างหรอกนะ
อ้างั้นเหรอ เธอรู้ไหมพ่ออาการเป็นยังไงบ้างฮะเราจะหนีได้ยังไงกันจะทิ้งเขาไว้ได้ยังไงกันนะฮะ
พูดอะไรของเธอเนี่ย วันก่อนที่โรงแรมเธอยังพยายามแทบตายเพราะว่าฉันอยู่เลยนี่ แล้วทำไมถึงมาพูดแบบนี้ล่ะมันผิดมากๆเลยนะ นี่เธอรักฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฉันขอมากไปหรือยังไงกันน่ะ เธอสัญญามาว่า ถ้าฉันพร้อมเธอก็พร้อมจะหนีไปกับฉันเธอจะไม่ย้อนกลับมาแล้วทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ ช่างเถอะ เพราะว่าฉันน่ะก็ไม่มีเวลาแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ ฉันคุยต่อไม่ได้แล้ว โทรมาหาฉันเมื่อพร้อมก็แล้วกันนะ โอเคไหม
พระวิคารสลิตาระหยับคายแบบนี้สลิตาไม่สนใจใครเลย เธอเอาแต่พูดเรื่องเงินตลอดเวลา
พ่อคะ พ่อชอบเพลงอินเดียใช่ไหมล่ะคะ คือว่าเออ หนูซื้อซีดีนี้มาให้ด้วยค่ะ มีเพลงของฮีมาคูมา ลาลัตเมมุต ความทรงจำเก่าๆจะถูกฟื้นขึ้นมา ผ่านบทเพลงพวกนี้ยังไงล่ะคะ ความเจ็บปวดก็จะบรรเทาด้วยล่ะ <laughs> พ่อของหนู จะแข็งแรงขึ้น <laughs> เอาแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูเปิดเพลงให้รอก่อนนะคะ อืมนี่ อันนี้ค่ะ อืม อืม
อ่ะอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
อ่า
โอ้โห
อืม
อาบีจ๊ะ
อืม
เห็นไหมแม่กลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วนะ บอกมาสิ ลูกคิดว่าการเป็นโจ๊กเกอร์เป็นเรื่องที่ไร้สาระหรือเปล่า
อืม
และเพื่อนของลูกก็ยังคงคิดแบบนั้นอยู่ใช่ไหม ลูกก็เลยเชื่อเพื่อน แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะ โจ๊กเกอร์น่ะคือคนที่ทำให้คนอื่นหัวเราะได้ ทำให้ทุกคนมีความสุข ดูอย่างพ่อสิ
อืม
พ่อน่ะก็กลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วก็ทำให้แม่หัวเราะเหมือนกันสนุกไหมล่ะ
ใช่ฮะแม่ มันสนุกมากเลย พ่อฮะ พ่อเป็นโจ๊กเกอร์ที่เก่งที่สุดเลย
ไม่หรอก อาบีสุริยาวันชีจะเป็นโจ๊กเกอร์ที่เก่งที่สุด
อืม
คอยดูนะ ลูกจะต้องเป็นที่พูดถึงในการแสดงแน่นอนและจะต้องชนะใจทั้งเพื่อนและครูทำให้พวกเขาหัวเราะเลยละ โจ๊กเกอร์น่ะไม่ขี้ขลาดพวกเขาแค่ทำตัวขี้ขลาด
อืม
แต่ลูกจะต้องกล้า และใช้ความแข็งแกร่งในการแสดงเป็นโจ๊กเกอร์ยังไงล่ะ อาบิมานของพ่อจะได้แสดงเป็นโจ๊กเกอร์อย่างมั่นใจและเป็นโจ๊กเกอร์ที่เก่งที่สุดในโลกนี้เลยล่ะ
ผมจะเป็นโจ๊กเกอร์ที่เก่งแน่นอน เออ
อืม
แม่ฮะแม่ ไม่มีใครในโลกนี้ที่เหมือนพ่อผมแล้วใช่ไหมะ อืม
อืมอืม
อืม
<laughs> นี่ ปิดประตูก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้หรือยังไงกันน่ะ
นี่อย่ามาสอนฉันนะ นี่นะห้องนอนฉัน ฉันจะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงก็ได้ทำไมเธอไม่หลับตาสักก่อนแล้ว
ฉันอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเธอก็ควรจะระมัดระวังให้มากกว่านี้หน่อยสิ
ฉันจะพยายามแต่ไม่รับปากแล้วนะ แต่ว่า เธอระวังด้วยล่ะ
ช่างเถอะ เธอคิดว่าฉันจะทะเลาะกับเรื่องเล็กๆน้อยแบบนี้ เธอคิดผิดแล้วล่ะ ฉันจะไม่ทะเลาะกับเธอเด็ดขาด
ทำไม
เพราะว่าวันนี้เธอทำเรื่องสำคัญเอาไว้นะสิ ฉันขอนับถือสามีอย่างเธอเลยนะวันนี้น่ะ เธอทำให้อาบีมีความเข้าใจที่ดีมากขึ้น เธออธิบายให้เขา เรียนรู้ถึงการใช้ชีวิตด้วยตัวเอง การกระทำตัดสินคนได้นะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแค่โจ๊กเกอร์ แต่เขาก็จะเข้าใจความสำคัญของหน้าที่และเติบโตมาเป็นคนดีได้แน่นอน มันสำคัญมากเลยนะ ความมั่นใจของเขาเพิ่มมากขึ้นก็เพราะว่าเธอ เพราะว่าเธอเป็นโจ๊กเกอร์เพื่อเขา เธอร้องเพลงหัวเราะไปกับเขา ขอบคุณจริงๆ
แต่ฉันก็ต้องขอบคุณเธอด้วย ยังไงแล้วมันก็เป็นแผนของเธอฉันให้เครดิตเธอละไม่ใช่ตัวเอง
ไม่ ฉันให้เครดิตเธอต่างหากล่ะ
งั้นเอางี้นะ เอาเป็นว่าเครดิตของเราสองคนเลยเป็นไงล่ะ ดีไหม เธออยากจะให้เราช่วยกันพัฒนาลูกชายของเราใช่ไหม เราจะได้เห็นเขาชนะ ชนะในการแข่งขัน ในการแสดงที่โรงเรียนใช่ไหมล่ะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเธอก็สอนฉันเอง ด้วยตัวของเธอเอง ฉัน ก็ขอยอมรับว่าเธอเป็นแม่ที่ดีของอภิมาน แม่ที่ดีมาก ขอบคุณนะ
อืม ว้าว วันนี้พวกเขาสองคนไม่ทะเลาะกันแล้ว อืม
อืม
ฮะ ผมอยากจะให้ทั้งสองคนเป็นคู่รักดีเด่นเหมือนในทีวีจริงๆเลย
อืม
อืม
ที่นี่สินะ
โรฮานเธอ
เธอ มาทำอะไรอ่ะ
ฉันอยากจะถามเธอมากกว่านะ เธอมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฟังนะ อย่าพูดว่าเธอพยายามที่จะมาจีบเพื่อนของฉันปูจานะ เธออยากจะได้ลูกจากเพื่อนฉันด้วยหรือไงอะ
ฉันมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าฉันมีงานสำคัญ
เออเธอคือโรฮานเหรอ
ใช่ครับ
เธอมาที่นี่เรื่องงานใช่ไหม
เออเออใช่ครับ
เออเดี๋ยวนะฉันจะไปหาพ่อกับแม่ไปบอกก่อนว่าเธอมาถึงแล้ว
โรฮาน เธอจะอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เธอกำลังเจอกับอะไรแย่ๆมากเลยนะ
ฉันจะทำยังไง ฉันอยู่กับวิครานกับสาริตาไม่ได้ เพราะว่าฉันทนโดนต่อว่าไม่ได้หรอกนะ ทั้งแม่ฉันแล้วก็พ่อฉันเมียฉันอีกทุกคนอยู่บ้านนั้นกันหมดเลย
อืม มันแปลกอยู่นะ เธอกำลังเจอกับอะไรยากๆ แต่แม่เธอกับพ่อเธอกลับ ไม่สนใจสักนิดเดียว พวกเขาอยู่กันอย่างสบาย พวกนั้นเป็นผู้ใหญ่นี่นะ แต่ว่า เมียของเธอล่ะ เมียเธออยู่กับเธอ ตอนช่วงที่เธอลำบากไม่ได้หรือไง หึ นี่ฟังนะถ้าเป็นฉันน่ะ ฉันไม่มีทางทิ้งเธอไว้คนเดียวแน่นอน ฉันจะสนับสนุนเธอในทุกเรื่อง ฉันสาบานเลยนะ คอยดูก็แล้วกัน ดูนะว่าใครนะ จะช่วยสนับสนุนเธอ โรฮัน จะไปไหนนะ นี่ฟังนะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันไม่ใช่คาเจรี ที่จะมาเอาเปรียบเธอในสถานการณ์แบบนี้ ฉันจะไม่เล่าเรื่องเธอให้กับเพื่อนฉันฟังหรอกนะ
เออเข้ามาสิโรฮาน
พระเจ้าต้องการสร้างความยุติธรรม และเราสองคนก็ต้องมาเจอกันครั้งแล้วครั้งเล่า เราจะต้องทวงความยุติธรรมมาให้ได้ ด้วยมือของเราเอง
มาเถอะ
จะไปที่ไหนกันน่ะ
ฉันมีเซอร์ไพรส์จะให้หลับตาสิ
เออนิราชจะพาฉันไปไหน
นี่มันทางไปสู่ฝันของเรา วันนี้เราสองคนจะไปสัมภาษณ์วีซ่าไปดูไบ ฉันกรอกเอกสารให้หมดแล้วและฉันก็จองตั๋วให้แล้วด้วยแล้ว
ราช เธอทำอะไรของเธอน่ะทำไมไม่บอกฉันก่อนว่าจะมาที่นี่น่ะ กระทันหันแบบนี้เลยเหรอ
สลิตาเธอบอกฉันว่าเราไม่มีเวลา ฉันไม่ได้ปรึกษาเธอก่อนก็จริงแต่ว่าเธอจะโวยวายทำไมเล่าเราต้องประหยัดเวลานะฉันตัดสินใจไปแล้ว ยังไงเราก็ต้องไป ฉันจะไปถามว่าเราได้สัมภาษณ์ตอนไหนนะ เราอยู่นี่ก่อนละ
นี่มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดไว้เลย
ว่าไงโสริตา
ฮัลโหลดิบยา
เกิดอะไรขึ้นโสริตา
แผนของเราทั้งหมดกำลังจะพังลงนะสิ
อะไรนะหมายความว่ายังไง
ดิบยา เราคิดว่าราชจะคิดว่าตัวเองกำลังทำผิดอยู่เขาจะรู้ตัวเองว่ากำลังทำผิดและรู้ว่าเขาสำคัญกับที่บ้านแค่ไหน แต่ว่าเราเข้าใจราชผิดไปจริงๆนะดิบยา
ฉันไม่เข้าใจนะ เธอพยายามจะสื่ออะไรเธออยู่ไหนตอนนี้เราราชอยู่กับเธอไหม
เขาโทรหาฉันให้ไปเจอเขา เขาอยากจะพาฉันไปที่ดูไบนะสิ ฉันอยู่หน้าสถานทูตดูไบ ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ฉันกลัวมากๆเลย ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลยนะ ฉันไม่อยากจะทิ้งสามีของฉันไปแบบนี้น่ะ ฉันจะบอกราชยังไงดี เราจะหยุดเขายังไง ฉันหมดหนทางแล้วจริงๆดิบยา
ขอโทษนะครับที่ต้องลำบาก มีการผิดพลาดเกิดขึ้นเรื่องเอกสารเราได้รับอนุญาตแล้วแต่ท่านทูตอยากเจอท่านเป็นการส่วนตัว ผมคิดว่าหลังจากที่เขาเจอแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องวีซ่าไปดูไบคงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่
นายน่าจะบอกฉันตั้งแต่แรกนะ ฉันจะได้จัดการเอง แต่นี่ ฉันต้องมาเจอสถานการณ์นี้
ดิบยา เราจะต้องจบเรื่องนี้ให้ได้ภายในวันนี้เลย
ไม่อย่าเพิ่งตอนนี้ เท่าที่ฉันเห็นนะ ราชยังรู้สึก เขายังรู้สึกผิดอยู่เลยนะ ฟังนะ ชีวิตเธอมีอภิมานกับวิคราน เธออยากจะอยู่กับพวกเขา แต่ว่าฉันมีแค่ราช ฉันไม่อยากจะจากราชไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ตอนนี้นะ ฉันขอละ
ก็ได้ ฉันเชื่อเธอก็ได้ ฉันจะตามน้ำไปก่อน หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น ให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสิน ทั้งหมดที่เหลือเอาเองก็แล้วกันนะ
ขอบคุณนะ
บาย
สลิตา ฉันต้องไปสัมภาษณ์ก่อนนะและฉันเนี่ย ฉันจะเข้าไปข้างในเดี๋ยวส่งข้อความไปแล้วมาเจอกันที่โรงอาหารนะ ฮะ เธอดูไม่สบายใจเลย พวกเขาจะสัมภาษณ์เธอข้างใน ถ้าเธอเครียดแบบนี้พวกเขาน่าจะรู้ว่าเรากำลังทำอะไรผิดแน่ๆใจเย็นๆ